วัสดีครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นำเสนอสวยๆอีกคันนะครับ อันนี้เป็น Hilux Revo นะฮะตัวใหม่ล่าสุดปี 2019 เนี่ยนะครับ อันนี้ของเดิมเนี่ยเป็นเบาะผ้านะฮะหรือว่าเบาะกำมะหยี่ นี่มาที่ร้านนี่ทำเป็นชุดสวมนะครับ สวมทับของเดิม เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้ชุดสวมนะครับ สวมทับของเดิมนะเป็นสีดำนะฮะหนังสีดำมาด้ายเย็บสีเทาเราใช้ด้ายไนล่อนอย่างดีสำหรับเย็บเบาะโดยเฉพาะนะครับ อันนี้เป็นด้ายไนล่อนนะครับ ใช้กันทนๆนะหนังอ่ะเป็นหนังประกอบลามิเนตนะครับคำว่าลามิเนตก็คือตัวหนังหนา1 มิลประกอบด้วยฟองน้ำและรองด้วยผ้าทีคอร์ดนะฮะลามิเนตด้วยความร้อนนะครับ ประกอบกันเข้ากันรวมเป็นทั้งหมด3ชั้นนะครับนี่นะฮะเป็น3ชั้น ใช้กันทนๆนะครับ อันนี้สีดำนะแล้วก็เป็นด้ายเย็บสีเทานะครับ แล้วก็มีปูพื้นนะนี่ปูพื้น 5D นะครับ ปูเต็มพื้นที่นะฮะอันนี้เป็นสีดำล้วนนะครับดำด้ายดำ นี่ด้านข้างเก็บละเอียดหมดนะครับ ผมถ่ายให้ดูด้านหลังแล้วก็จะถ่ายให้ดูด้านหน้านะครับ อันนี้คือฝั่ง ด้านหน้าด้านซ้ายนะครับ สีดำเบาะสีดำด้ายสีเทานะฮะอันนี้ พื้นสีดำสนิทเลยนะครับ มีหมุด ทองเหลืองนะครับ นะกันอ้านะฮะมีตัวกิ๊บพลาสติกด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ ฝั่งด้านซ้าย เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งด้านคนขับกันนะฮะ ฝั่งด้านคนขับ นะฮะ ตัวของปูพื้น 5D จะมีตัวพลาสติกกันสึกนี่ตัวนี้พลาสติก ส้นเท้าจะลงอยู่ตรงนี้นะครับมันก็ต้องมีความแข็ง เพราะว่าถ้านิ่มเกินไปมันจะโดนทะลุลงไปถึงข้างล่างนะครับ แต่ตัวนี้เป็นพลาสติกแข็งทำให้ทนนะครับ ส้นเท้าเราอยู่ตรงนี้ก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอยู่อย่างนี้เวลาขับรถนะครับ มีพลาสติกตัวนี้ก็ทำให้ใช้ทน นี่นะครับ 5D นะถ้าเป็นรถรีโวเนี่ยเราจะมีตัวหมุด เนี่ยฮะกันล็อกกันลื่นตลอดนะฮะแล้วของเราตัวด้านล่างก็จะเป็นตัวกันเป็นคล้ายหนามเตยนะครับกันไว้เรียบร้อยหมดนะครับ นี่ส่วนด้านหน้า ถ่ายให้ดูด้านบนนะครับ นี่หัวหมอน เนี่ยครับ ชอบสีไหนมาที่ร้านเนี่ยนะครับ ลาดพร้าวเลย24ซอยย่อยซอย9นี่รอรับกันได้เลยนะครับ นี่ครับ สวยๆชอบสีไหน เราจัดให้ตามใจเลยนะครับ ขอบคุณลูกค้าใจดีนะครับ ที่ให้โอกาสถ่ายวิดีโอสำหรับรถสวยๆคันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ